ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้เสื้อผ้าสวยๆของเค้กนี่มีลายปักเลื่อมสีทองของเค้กจากร้าน
เลิศมาก
Billion Dollar ชั้น 4 ยูเนียนมอลล์นะฮะ
ของเราต้องขอบคุณธัญญาชั้น 5 ยูเนียนมอลเหมือนกัน
ยูเนียนมอลล์เหมือนกันจะเหมามาทั้งห้างแล้วล่ะนะฮะ คุณผู้ชมไปติดตามที่งานประเพณีกันหน่อยงานไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่ 10 ที่อยุธยานะฮะจัดขึ้นวันนี้ 17 มีนาคมละที่บริเวณวัดมหาธาตุอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาถ้าคุณไปงานนี้คุณจะได้เจองานชกมวยไทยอาชีพ
โอ
ไป้ชมพิธีไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่ 10มีการ
โอ้โห
ทำสาธิตหัตถศิลป์ไทยสักยันต์เขียนยันตีดาบอรัญยิกไปร่วมงานกันได้เลยนะฮะวันนี้ 17 มีนาคมโทรไปก่อนก็ได้ 035246076 ถึง 7 นะครับ
ครูมวยทั่วประเทศแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ที่สืบสานวัฒนธรรมการชกมวยไทยแท้ๆเนี่ยเขาจะรวมกัน
ครับ แล้วก็วันนี้นะฮะเพื่อนบ้านของเราข่าวค้นรับอรุณตอนนี้เขาไปปักหลักกันอยู่ที่สตูดิโอดาวทาวสาทร4พิธีกรรูปหล่อสาวสวยอยู่ที่นั่นกันหมดแล้วนะฮะ
อยู่ไหนอยู่ไหน สวัสดีค่ะ
นี่เราต้องโบกมือทักทายกันไม่ว่าจะเป็นคุณโมไนคุณกระแตนะฮะคุณปรัชญาด้วยอีกท่านหนึ่งใครมองไม่ชัด
แหม คุณน้องอะไรอ่ะ
น้องปุ้ยหรือว่าคุณปาล์มเนี่ยสักคนหนึ่ง
ปาล์ม
นะฮะฉากสวยงามตอนนั้นใครที่ลงรถไฟฟ้าสถานีสุรศักดิ์ปุ๊บลงมาก็จะเจอพวกเขาได้เลยนะฮะ
ใช่ ซึ่งช่วงต่อไปเนี่ยนะคะเกาะติดประเด็นร้อนไม่ว่าจะเป็น MH 370 นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองต่างๆวันนี้วันสำคัญด้วย
ครับ ครับ
นะคะ
วันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะฮะกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ปากตลาดลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ